อ้าวมาบนเวทีนะครับในน้ำหนักร้อยห้าสิบเนี่ยผมไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะครับ แล้วก็จะใกล้เคียงกันด้วยก็ไม่ไม่ง่ายเลยอ่ะแต่ว่าคู่นี้ก็เลยมาได้กันเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้ำหนักเท่ากันด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงชกน้ำเงินจะสูงกว่านิดนึงแต่ว่าฟอร์มการชกก็ไล่เลี่ยกันเลยทีเดียวนี่แหละครับ
อายุน้อยกว่าเยอะครับทางด้านของธนัญชัย อาศัยร่างกายเดินบทเลยครับชวนรุ่นพี่ทะเลาะเอาเตะหน้าเฉยเลยครับ อ่าครับนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าแล้วคุณสมิงขาว
อ้าวชนโอ้แรกเลยฮะอย่านะอย่าล้อเล่นนะเดี๋ยวน็อกนะเดี๋ยวน็อกนะ
อ้าวอ้าว อ้าวของ
นี่แหละ True for You มันต้องอย่างนี้
ของมันโดนกันได้คุณสมิงขาว
เออ เออ
ของมันโดนกันได้หมัดมวยไม่เข้าใครออกใครครับอ้าวใครดีใครอยู่ครับวัดเลยครับคุณสุทธิพงศ์วัดเลย
นี่ครับมาปกติซอกกาวก็ไม่ค่อยถอยแต่ว่าวันนี้เจอใหญ่เหลือเกินเอาเอาอันนี้เอาโมโหแล้วโมโหเอาวงในวงในวงในอือหือซอกกาวตีได้ไหมกรรมการแยกก่อนครับ
อาศัยใหญ่อาศัยสดนะครับทางด้านของธนัญชัย
และที่สำคัญนี่มวยมันวันศุกร์มาคู่ที่ผ่านมาก็พลิกล็อกไปแล้วอ้าวแม่สวยสวยสวย
โอ้ ย โดนตีท้ายครัวนี่เสียหายนะครับแบบนี้ เสียเหลี่ยมลูกกำนันร้อยเอ็ดแล้วคุณสมิงขาวอ้าวโดนมาอีกเอาใส่ไปเอาใส่ไป
แม่แกชนแกชนกะให้ซอกราวหมดให้ได้นะครับธนัญชัย เอาเดินตลอด
อ่ะปักหลักกันกลางเวทีเลยครับ ไม่หนีแล้วซอกกาว หนีไม่ได้ครับ ใช้ชั้นใช้เชิงใช้เหลี่ยมตัว ล็อกใต้ปีกล็อกใต้เอวบิดเททิ้งเลยคุณสมิงขาว
อ้าวชนอีก
อ้าวครับไม่สนครับธนัญชัย ประเภทมอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้าอย่างอ้าวโดนยกเททิ้งคุณสมิงขาว
หกคอมเมนตีลังกาไปทีนึงเอาเดินใหม่เดินใหม่เดินใหม่ ไม่แต่ว่าถือว่าวันนี้แฟนเยอะด้วยนะครับและมวยใหญ่แบบนี้ไม่ใช่ว่าจัดง่ายๆนะครับดูดีดูดีนี่ไม่ใช่ว่าจัดง่ายๆนะครับ
ครับ โอ้นี่ครับมาที่ชาวต่างชาติเขาถูกใจก็เพราะอย่างนี้แหละครับเอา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 คนละหมัดคนละหมัดโอ้โห
เอา
มาต่างคนต่างเอียง
ไปอีกแล้ว
อ้าวซอกกลาว
ไปอีกแล้ว อ่ะ ทำท่าจะตะแคงข้างเหมือนรถทัวร์แล้วคุณสมิงขาว <laughs> คิดไปบิดมาใหญ่ล้มอยู่ล่างอยู่เรื่อยไม่ดีนะ
เอา
ไม่ดีนะคุณสมิงขาว
เอา
โอ้โหเอาตีซอกเอาตีเอาธนัญชัยตีซอกเอาตีโอ้โห มายกนี้ยังคู่ขี้อยู่เลยครับหมิง
มีฮึดตลอดซอกราวต้องเอาเตะเตะไม่เตะเตะไปแล้วเอาโซโยนเข้าไปธนัญชัยเอาขวาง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 
เอาครับไม่แน่ครับคิดบวกแล้วไม่ต้องคีบครับ ใครที่เชียร์ธนนชัยไม่ต้องคีบแล้วครับคีบแล้วเสียเวลาครับ เข่ามีหลายแบบ เข่ามีหลายแบบวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเอาแม่ยังไม่เต็มแข้งเต็มวงคุณสมิงขาว
แกชนอ้าวโอ้โหแทงแทงดอกนี้อ้าวเตะมาซอกราวเตะเข้าไปมีหน้าที่เตะเตะไปอ้าวน้ำเงินชนอย่างเดียว
โอ้โหนี่ครับมายิงจัดยิ่งแรงยิ่งชกยิ่งมันมวยมันวันศุกร์อ้าวธนชัยเดินเข้าไปเสียบซอกาเอาคืนยังไงเอาคืนยังไงเอาคืนยังไงอือหือตั้งไว้ตั้งไว้น้ำเงินตั้งไว้โอ้โหกรรมการแยกก่อนครับ
เล่นกับเวลาแล้วครับทางด้านของธนัญชัย
แต่วันนี้ถือว่าคู่นี้
สนุกสนุกคุณสมิงครับต่อยกันสนุกเลยนะฮะ
คืออืมสนุก ต่อยมันด้วยนะครับแล้วก็ประกบได้ดีนี่นะครับคารวะเลยรุ่นพี่นะครับ
อ่า นี่ครับ
ก็ซอกกราวรุ่นพี่แล้วก็ธนัญชัยนี่รุ่นน้อง อ่อนกว่ากันเยอะนี่นะครับวันนี้จัดให้แฟนได้ชมเลยทีเดียว True for You มวยมันวันศุกร์กรรมการก็ดูคะแนนทั้งสามมุม แล้วก็ชูมือให้ น้ำเงินนะครับวันนี้ธนัญชัยสองพี่น้องเป็นฝ่ายชนะซอกกราวเพชรดีอะคาเดมี่ไปนะครับ